สวัสดีครับ วันนี้เรากลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะก็มา
ใช่
รีวิวกระเป๋าอีกใบหนึ่งกระเป๋าชื่อ Thule Aspect DSLR Backpack TAC-106 ช่างมันไม่ต้องสนใจ
อืม
นะก็จำชื่อง่ายๆก็เป็น Thule Aspect ASPECT เป็นกระเป๋า Backpack ไซส์ไม่เล็กละใหญ่ประมาณหนึ่งก็ตามสไตล์ Thule ก็จะบึกบึนหน่อยนะ
ใส่ของได้เยอะด้วย
ใช่ใส่ของได้ค่อนข้างเยอะเลยแล้วก็
อืม
Thule ก็แบรนด์สวีเดนนะอันนี้ของเขานี่ทำบุญมาดี
ทำไม
มีอะไรมาก็ขายได้
อ๋อใช่ใช่แบรนด์ Thule นี่เป็นแบรนด์ที่ขายดีในร้านเรานะรู้สึก
ใช่คือพูดง่ายๆคือไม่ต้องโปรโมทอะไรเยอะก็ขายได้แล้วส่วนมากคือเราก็จะขายไปสักพักหนึ่งจนแบบคนมาตามให้เราให้ช่วยรีวิวให้หน่อย
อืม
เพราะว่ามันไม่ค่อยมีของมามันมักจะหมดก่อนนะ
พอมาลงปุ๊บหมดมาลงปุ๊บหมด
ใช่ประมาณนั้นก็อันนี้ก็จะเป็นอีกใบหนึ่งที่เรียกว่าเป็นตัวขายดีช่วงนี้ที่เพิ่งมา
อืม
ในช่วงที่เรารีวิวอยู่นี่เนาะ
นี่เป็นรุ่นใหม่เลยใช่ไหมคุณบุ๊ก
ใช่เป็นรุ่นใหม่เป็นกระเป๋ากล้องนะเป็นกระเป๋าที่ไซส์เนี่ยค่อนข้างใหญ่เหมือนกันนี่ให้ผมให้ดูบนตัวผู้ชายนะ
อ่า
180ผมสูง180แล้วก็สะพายกระเป๋าปุ๊บก็จะอย่างเงี้ยประมาณเนี้ย
ดูพอดีนะ
ใช่แน่นอนพอเป็นกระเป๋าใบใหญ่เนี่ยเขาก็จะมีพวก support ค่อนข้างเยอะนะก็มีเนี่ยตัวคาด
อันนี้ใส่รัดอก
สายรัดอกก็ดึงให้มันตึงหน่อยอะไรเงี้ยนะเนี่ยรูดให้มันตึงเวลากระเป๋าหนักๆเนี่ยพวกนี้ก็ช่วยได้เนาะแล้วก็ใส่รัดเอว
อืม ใส่รัดเอว
อย่างเงี้ยก็ช่วยประคองที่เอวอย่างที่ว่าที่เราเคยพูดกันเรื่องกระเป๋าคาดเอวมัน weight น้ำหนักเยอะจริงๆการที่อย่างเงี้ยช่วยที่เอวเนี่ยก็คือมันก็ลักษณะเดียวกับกระเป๋าคาดเอวอ่ะมันก็คือเอาน้ำหนักไป
อืม
weight ที่เอวเพื่อลดแรงที่บ่า
อืม
แรงไอเนี้ยแรงกดที่บ่าลงประมาณนั้นเพราะฉะนั้นถ้าเกิดหนักๆเนี่ยแนะนำเลยใช้สายคาดเอวอย่าคิดมันไม่เท่
การกดเออ ใช่ เออแต่เป็นก็รู้สึกมันไม่เท่นะคุณบุ๊ก <laughs> ดูไม่ดีอ่ะ
<laughs> อย่าไปติด อย่าไปติดภาพลักษณ์มากเดี๋ยวมันดูแบบว่าเหมือน เนิร์ดดูเนิร์ดอะไรเงี้ยจริงๆคือเวลาเดินทางมันช่วยเยอะช่วยเยอะเลยแนะนำเลยจริงๆให้มัน
เออ มันช่วยอืม
weight ที่เอวเยอะๆไปเลยเพราะว่าเวลา weight เอวเยอะไม่ค่อยมันไม่เดินแล้วทรมานเท่า
มันไม่
weight ที่บ่า
ใช่ใช่แล้วมันจะทำให้เที่ยวได้นานขึ้นเดินได้เยอะเยอะขึ้นอืม
ใช่มันจะเที่ยวสนุกมากขึ้นประมาณนั้นเพราะว่ากระเป๋าเนี้ยมันถูกดูขนาดมันสิมันไม่เล็กแน่นอนเพราะนั้น
อืม นี่ยังไม่ได้ใส่ของ
ใช่แล้วก็จริงๆกระเป๋า Thule เนี่ยเป็นน้ำหนักกระเป๋าที่ค่อนข้างมีน้ำหนักเยอะอยู่ละเป็น
ใช่ ยังใบนี้หนัก1.45กิโล
จริงอาจจะดูเหมือนเยอะซึ่งก็เยอะ
<laughs> ก็เยอะสิ
<laughs> แต่อย่าง Thule อย่าง ตัวที่ขายดีๆอย่าง Low Top เนี่ยเขาก็หนักถึง2โลแต่ว่าข้อแปลกของ
<laughs>
Thule อย่างหนึ่งที่หลายๆคนใช้เนี่ยคือว่าเขาเป็นกระเป๋าที่ออกแบบตัว shoulder strap เนี่ยค่อนข้างดีคือพอมันขึ้นบ่าแล้วเนี่ย
ไม่รู้สึกหนัก
แต่ความหนักมันจะไม่ค่อยรู้สึกอ่ะพอมันกระจายแล้วก็ตัวนี้มันค่อนข้างที่จะ
เออ support นะ
support พอสมควรนะอันนี้ก็อยากรู้ก็มาลองดูก็หมายถึงว่าไอ้กลัวหนักไปให้ชอบละแต่กลัวหนักไปอะไรเงี้ยก็นัดดูลอง
อ่า มาลองที่ร้านได้ใช่
มาลองที่ร้านได้แต่เช็คเข้ามาก่อนว่ามีของให้ลองไหม
อืม
นะประมาณนั้นตัวที่บ่าเนี่ยสามารถที่เลื่อนได้นะให้ดูก่อน
เฮ้ยเออเลื่อนเออมันเลื่อนได้ด้วยอ่ะ
ใช่มันก็จะเลื่อนขึ้นเลื่อนลงเงี้ยแล้วแต่อกใครอกใหญ่อกเล็กอกเล็กเรื่องใหญ่อกใหญ่เรื่องเล็กอะไรเงี้ยประมาณนั้นสามารถที่จะเลื่อนได้มีพวกตัวติดนู่นนั่นนี่ฮุกเกี่ยวอะไรเงี้ยตามสไตล์พวกกระเป๋าแนวลุยๆหน่อย
อ่า อืมใช่ แล้วเขาว่าจะมี elastic ที่รัดสายให้มันไม่เกะกะ
ใช่ ก็จะปรับได้สามารถปลดออกได้เนาะทีนี้ถามบางคนบอกว่ายังไงก็ทำใจไม่ได้กับไอ้ตัวคาดเอวตัวเนี้ย
ก็ เอาออกได้ไหม
ตัวเนี้ยมีข้อดีคือสมมุติวันไหนที่เราเรียกว่าของไม่เยอะใช้
อืม เป็น วันสบาย
สบายๆแต่ก็ชอบใช้กระเป๋าใบนี้แหละ
ๆอ่า
ก็ถอดออกได้หรือว่าของกูเยอะแต่กูแข็งแรงเล่นกล้าม
<laughs> ต้องการจะโชว์พลังใช่ไหมโชว์พาว
ไม่อยากจะมาแบบว่าติด belt อะไรเงี้ยเดี๋ยวมันดูเนิร์ดอะไรเงี้ยแล้วแต่นะสามารถถอดออกได้เลยเราก็ถอดแล้วก็ทิ้งไว้ที่โรงแรมก็ได้
เออ
บอกว่าตอนไปก็ติด belt ไปแหละแต่พอถึงโรงแรมก็ขอถอดออกแล้วมันจะได้เดินหล่อๆหน่อยอะไรเงี้ย
อยากจะดูดีฮะ
ข้างในก็ มันจะมีเวลโครอยู่นะให้มันแน่น
ดูท่าทางจะเหนียวนะ
ใช่ใช่เวลโครเขา
มันดูมันแน่นแน่นปึกอ่ะ
คือเวลโครเนี่ยมันไม่เหมาะกับการถอดด้านข้างไง
อ่า
ประมาณนี้มันยกออก
แล้วก็ลูดออก
เนี่ยก็เป็นหมอนรองคอ
ไม่ไหวเลยคุณบุ๊ก
อันนี้ก็จะเป็นกระเป๋าเป้ที่ไม่ต้องมี belt มาให้เกะกะด้านข้างละเนี่ยก็สะพายได้แบบ
อ่า เออก็ดีนะก็ดูแบบกระทัดรัดมากขึ้นอีก
ไม่มี belt มาเกะกะตรงด้านข้างสำหรับคนที่ไม่ได้ใช้อยู่แหละบางทีแบบใช้แบบถ่ายรูปแต่งงานถ่ายรูปรุ่นยาวแบบมีสายเยอะมีเกะกะรำคาญก็ถอดไว้ที่บ้าน
เก็บไว้ที่บ้าน
เพราะว่าใส่แค่กล้องเนี่ยมันก็อาจจะไม่หนักมากเพราะว่าอันเนี้ยครึ่งบนมันเอาไว้ใส่เสื้อผ้าใส่ของจีปาถะได้แล้วก็ด้านล่างเอาไว้ใส่กล้องเพราะฉะนั้นบางทีอย่างที่ว่าสมมติเราไปรับงานถ่ายรูปอย่างเงี้ยครึ่งบนมันอาจจะไม่ได้ใช้อะไรเยอะไม่ได้พกเสื้อผ้าไปงานแต่งชาวบ้านเขา
พกของชำร่วยแทน
ขโมยของจังเลยขโมย ซองแต่งงานเขาอีก
อันนั้นมันคุณบุ๊กแล้ว
นะอันนี้ก็สามารถถอดได้ก็จะดูเรียบๆแบบนี้
อืม
ด้านนอกหน้าตาก็เป็น Thule เลยแหละผ้าก็จะเป็นแบบ water repellent นะก็คือแบบกันน้ำ
กันละอองน้ำ
ใช่กันละอองน้ำด้านข้างเนี่ยมีช่องใส่ถ้าไม่ได้ใส่ขาพกใส่ขวดน้ำได้
น่าจะใส่ขวดแบบบิ๊กๆได้เลยอ่ะ
ใช่เพราะตรงนี้มันมี stretch อยู่เนี่ยมีแบบเป็นยางยืดอยู่สมมติถ้าใหญ่มันก็จะยืดออกได้แล้วก็ถ้าใส่ขาเนี่ยก็ใส่ได้เลยตรงนี้ลองใส่ให้ดู
เออ อ่า อย่างอันเนี้ยคือ Manfrotto Be Free
แต่ไม่ฟรี
ไม่ฟรีต้องซื้อ
<laughs> ถ้าจะเอาก็ต้องซื้อ
แต่เอาก็ต้องซื้อ
เอาหัวลงหมดเลยเหรอ
อืม
ไหวเหรอไม่ไหวมั้งอ๋อนี่ไงเราก็เอาด้านนี้เข้าสิเราเอาด้านนี้ออก นี่
อืม
มันจะมีปัญหากับไอ้เพจนี่แหละบางทีเราเอาเข้าไงวะ
อืม อืม
เราเอาเพจเนี่ยให้มันแนบกับกระเป๋าไปเนี่ยคือวิธีใส่เนาะทำเป็นเก่งนะแม่งก็เพิ่งหาวิธีกันเมื่อกี้เนี่ย <laughs> เนี่ยเราก็เอาเพจไว้ด้านหนึ่งเอาขาสองข้างแนบมันไว้เพราะว่าเวลาเราใส่เนี่ยถ้าใส่ไปทั้งสามขาเนี่ยกระเป๋าจะฉีก
อ่า <laughs> ไม่ไหวใช่ไหม
หรือไม่มือเราก็จะฉีก
เอออ่ะ
เพราะฉะนั้นเราก็เอาแค่2ขากับหัวมันเข้าไปโดยที่เวลาเข้าเนี่ยถ้าไม่อยากให้เพจมันไปเกะกะวุ่นวายเราก็เอาหัวอยู่ด้านนี้แล้วก็เอา2ขาประกบแล้วก็ยัดเข้าไปอย่างนี้มันก็จะเข้าได้อย่าง
อืม
smooth
ง่ายได้อ่ะ
ประมาณนั้นแล้วก็เอาไปขาประกบเข้าไปแต่ก่อนประกบเนี่ยเราเอาไอ้นี่มันจะมีสายรัดด้านบนอีกอันหนึ่งรัดก่อนปึ๊บปึ้งเนี่ยก็สามารถพกไปได้ง่ายๆกับเรา
อืมใช่
นะ ประมาณนี้โอเคก็อันนี้ก็จะเป็นที่เก็บขากล้องกระเป๋าตัวนี้มีช่องเอาด้านนอกก่อนแล้วกันนะมีช่องใส่ด้านหน้าเอาไว้เก็บจิปาถะ แต่ว่าเป็นจิปาถะที่ใหญ่มาก
ใส่อะไรก็ได้นะหนังสือแผนที
ให่ญ่มากอ่ะคือ
อะไรเงี้ย
area เนี่ยทั้งหมดเลยคืออันเนี้ยคือกระเป๋าเนี่ยลงมาถึงตูดนี่เลยอันนี้คือสามารถใส่ได้หมดเลยจริงๆใส่เสื้อยืดเข้าไปตัวเองได้
เออแต่เป็นว่าน่าจะเป็นอะไรที่แบบหยิบง่ายๆเร็วๆอ่ะตรงเนี้ย
ใช่ใช่จริงแบบไปเมืองหนาวผ้าพันคอกันหนาวก็ยัดใส่เข้าไปได้นะอะไรเงี้ยได้ทุกอย่างแหละแล้วแต่ใส่แล้วกันอันนี้ก็เป็นกระเป๋าแบบ
เออ
Quick Access อ่ะหยิบจับเร็วๆด้านข้างอันนี้มีช่องเปิดสำหรับใส่อุปกรณ์ทำมาหาเลี้ยงชีพก็คือตัว
<laughs> อะไรวะ
โน้ตบุ๊กใหญ่มากตามสเปคเนี่ยบอกว่าได้ถึง
อ๋อ 15.6 นิ้ว
15.6 แต่ผมว่ามันน่าจะใหญ่กว่า 15 นะดูดิสูงขนาดเนี้ยแล้วยัดเข้ามาถึงนี่นะ
มันคือมันเต็มแผ่นหลังเราเลยใช่ไหม
ใช่มันคือทั้งแผ่นหลังเนี่ยเอาตามสเปคเขาแล้วกัน
อืม อ่า
15.6 แต่ใครอยากได้ใหญ่กว่านั้นไหมถ้ามีก็เอามาลองดูแล้วกันถ้ามันได้ก็คือได้
อ่า อืม
แต่จะหนักแค่ไหนก็แล้วแต่แล้วก็ข้างในมันแบ่งเป็น2ช่องนะมีช่องเล็กอันนึงเอาไว้ใส่ iPad ได้อันนี้ผมลองที่ iPad ตัว 9.7 เป็น iPad 2018 ตัว 9.7 อ่ะนะ ปึ๊บ ก็พอดีพอดี
อืม
นะแปลว่าใส่ใหญ่กว่านี้ไม่ได้ละเรียกว่าไม่นะได้ยังมีแก๊ปเหลืออยู่หน่อยหนึ่งแต่เราไม่ได้ลองเพราะนั้นถ้าใครมี iPad Pro อยากเอามาลองเอามาลองเมื่อกี้ดันไม่สุดไงดันลงไม่สุด
อ๋อเหรอ
สรุปว่าอันเนี้ย
น่าจะได้
ถ้าเป็น iPad 9.7 เนี่ยเหลือ
เหลือที่เหลือ
แต่ว่าจะพอสำหรับ iPad Pro แล้วใส่เคสอะไรเงี้ยไหมเราอันนี้เราไม่รู้ละไม่มีของให้ลองก็ลองเช็คสเปคในเว็บมีสเปคอยู่ดูว่ามันได้หรือเปล่าแล้วกันเพราะ iPad ก็ออกมาเรื่อยๆนะประมาณนั้นอ่ะช่องด้านนอกก็หมดแต่เพียงเท่านี้ต่อไปก็จะเป็นช่องเปิดสำหรับการใช้งานทั่วไปด้านบนก่อน
อันนี้ก็ดูเปิดง่ายหยิบของได้เร็ว
ใช่ตัวเนี้ยเขาจะชอบใช้ของ Thule เนี่ยหลายๆตัวเขาจะชอบใช้เป็นแบบว่าเป็นฮุกเกี่ยวเงี้ยเพราะว่ามันติดนิ้วดีมันไม่ต้องใช้แล้วเป็นคนขี้เกี
เนี่ย
ยจจีบ
ขี้เกียจจับ
เป็นคนขี้เกียจจีบ
ไม่
<laughs> ได้กันไปเลย
ไม่จีบ
เรียกว่า คล้องแล้วไปเลย
ก็คือเอานิ้วเกี่ยวเข้าไป
นี่ ไปปุ๊บเนี่ยข้างบนเนี่ยมันก็จะเป็นช่องเปิดครึ่งกระเป๋าแบบนี้ นะข้างบนเป็นช่องเปิดครึ่งกระเป๋าซึ่งจริงๆตรงเนี้ยมันสามารถ
อืม ทะลุลงไปได้นะ
ทะลุลงไปได้โดยการดึงไอ้แผ่นนี้ออกแล้วก็ดันมันลงไปเลยมันก็จะกลายเป็นกระเป๋าแบบทั้งใบอ่ะ
เต็มเต็ม
ตรงนี้ก็เป็นยางสเตรสตะข่ายผ้าตะข่ายแบ่งเป็น2ช่องแล้วก็มีฮุกเกี่ยวนิดหน่อยเกี่ยวกุญแจก็สามารถใส่ได้สัพเพเหระแล้วกันเรื่องใส่อะไรได้บ้างก็เนี่ยเห็นพื้นที่ก็ประมาณเนี้ยใส่ฝ่ามือเข้าไปก็เกือบมิดฝ่ามือนะ
คืออะไรอ๋อ กุญแจไง อืม
ส่วนด้านบนก็มี
ช่องซีฟ
โปร่งๆนิดนึง ใส่พวกอะไรก็อะไรก็ได้ที่มันแบบเราต้องการให้มันแบบซีทรูนิดนึงมีความโปร่ง
เออ คือเห็นว่าเราเก็บอะไรอยู่ในนี้
ประมาณนั้นนะ
จะได้ไม่ลืม
ใช่ใช่อันนี้คือช่องด้านบนที่สามารถเก็บทั่วไปส่วนช่องสำหรับเก็บกล้องเนี่ยก็อันนี้ก็จะเป็นตรงนี้ด้านข้างที่มันอยู่ด้านข้างนี้สำหรับคนที่เคยใช้
อ่า
backpack อาจจะคุ้นละแต่ว่าอันนี้บอกเผื่อสำหรับคนที่
ยังไม่เคยใช้
ไม่ค่อยได้ใช้ backpack ก็คือเขาที่มันอยู่ด้านข้างเพราะว่าเวลาเราใช้เนี่ยเราจะเปิดออกอย่างนี้ถอดออกด้านหนึ่งแล้วก็เอาไอ้ตัวกระเป๋ากล้องเนี่ยมาอยู่ด้านหนึ่งแล้วก็เปิดออกเพื่อหยิบกล้องออกมาสมมติกล้องมันอยู่ข้างในนี้ ก็จะได้แบบไม่ต้อง
ไม่ต้องถอดแล้วก็วางมา
โหลด ไม่ต้องถอดกล้องเพราะว่า
เออ
บางรุ่นน่ะที่เขาแบบดีไซน์เขาก็จะแบบไว้ข้างหลังอ่ะก็มันก็มีข้อดีของมันก็คือว่ามันก็เรียบร้อยแต่ว่าข้อเสียมันก็คือเวลาจะ
หยิบใช้ใช่ไหมมันไม่ค่อยสะดวก
หยิบใช้เนี่ยมันก็ต้อง วางกล้องออกซึ่งมันก็จะอาจจะเหมาะคนที่ใช้กล้องแบบใช้แบบคล้องคอยาวแล้วจะกลับบ้านก็เก็บกล้องก็เรียกว่ามันไม่ต้องคอยเอาเข้าเอาออกแต่แบบเนี้ยก็สามารถเราก็สามารถจะใช้เมื่อไหร่ก็หยิบออกมาได้ประมาณนี้ข้างในของตัวนี้เป็นสไตล์ของ
อืม
Thule มากๆก็คือว่าเป็นไอเนี่ย
Partition สีฟ้า
สีฟ้าของเขานะก็เป็นดีไซน์ของตามคอนเซปต์
อ่า
แนวทาง direction ของเขาอยู่ละข้างในมี partition มาให้เรียกว่าค่อนข้างเหลือเฟือนะเนี่ย เรียกว่าช่องใส่กล้องเนี่ยใหญ่แบบ ไม่ธรรมดานะแล้วก็จัด partition แบบนี้ ส่วนกลางเนี่ยแน่นอนเอาไว้หย่อนกล้องก็ได้เนี่ยอันนี้ใส่เข้าไปอันนี้คือ A7 อะไรนะ
อันนี้ A7S
ใส่เข้าไปนี่แบบว่าก็คือแบบเหลือๆจุ่มเข้าไปจริงๆเนี่ยก็อย่างที่ว่ามันเป็นกระเป๋ากล้อง DSLR อยู่ละจะใส่พวก 5D อะไรทั้งหลายมาอะไรก็
ก็ได้ body มันได้อะมันกว้างพอ
มีกิฟต์มีอะไรเนี่ยเหลือๆเลยกิฟต์
ใส่เลนส์โปรอะไรเงี้ยได้
ใช่เนี่ยแล้วมันก็ลึกมากด้วยสามารถใส่เลนส์เข้าไปได้อันนี้ยังไม่ถึง
น่า 70-200อะได้เลยความลึกขนาดนี้
ใช่สามารถใส่เข้าไปได้สบายๆแล้วก็อันนี้พอเปิดออกเนี่ยก็จะมี
อืม
partition ให้อีกก็จะใส่เลนส์ใส่แฟลชเข้าไปหย่อนเข้าไปหย่อนเข้าไปเนี่ยอันนี้เลนส์อะไรคุณเบน
อืม ใช่ อันนี้ 24-70 f4
หย่อนเข้าไปเงี้ย
ก็ใส่เข้าไปมันเป็นเลนส์เล็กๆอะไม่ได้ใหญ่มากแล้วก็เลนส์55
เนี่ย
f 1.8
เงี้ยแล้วก็ปิดไปเงี้ยปึ๊บปิด อีกด้านหนึ่งก็เช่นเดียวกันก็เหมือนกันก็แบ่งสองฝั่งก็จะใส่เลนส์ใหญ่หน่อยก็ได้อ่ะ
อืม อันนี้เลนส์35 1.4
แล้วก็ปิดไปเรื่องใส่อุปกรณ์เนี่ยเหลือเฟือแหละ
ใช่ จุได้เยอะพอสมควร
ใช่แล้วก็อย่างที่ว่าถ้าไม่ใช้ก็สามารถที่จะดันนี้ข้างบนเนี่ยออกไปได้
อืมทำเป็นกระเป๋าธรรมดาไม่ใช่กระเป๋ากล้อง
ก็เอา ใช่ผมเอานี้ออก ไม่ได้ดันให้ดูแล้วกันแต่ว่าแค่บอกว่าวิธีจะเอาออกก็ต้องเอา partition ออกก่อนนะเนาะแล้วก็คือก็ดันในแผ่นข้างบนอันเนี้ย
เออใช่ ดันลงมาดันลงมา
ดันลงมาข้างล่างมันก็จะกลายเป็นกระเป๋าที่ทะลุลงมาถึงกันหมดแล้วก็ใช้กระเป๋าทั่วไปชีวิตประจำวันประมาณนี้ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนมากถ้าคนที่ใช้กระเป๋าเป้หรือว่าใช้ของ
ใช่
Thule อยู่แล้วก็จะค่อนข้างคุ้นเคยกับ system ของเขาเนาะ
อืม แต่ถ้าใครที่ยังไม่เคยใช้ก็อยากให้มาลองใช้กันดู
ใช่ใช่จริงๆก็เป็นกระเป๋าที่คนใช้ก็ติดใจกันเยอะ
<laughs> เออ เนอะเขามีแฟนๆของเขาเลยอ่ะเป็นว่า
ใช่แบรนด์เขาแข็งแกร่งเป็นแบรนด์สวีเดนนะบางคนอาจจะคิดว่าเขาทำแต่ไอ
อืม
rack ติดรถ ก็เขาทำกระเป๋าด้วยแล้วก็ดีไซน์ก็จะเท่ๆบึกบึนหน่อย
อืม อืม
นะสนใจใบนี้ก็เข้ามาดูได้
ที่ www.ilovetogo.com/shop เข้ามาส่วนของกระเป๋ากล้องแล้วก็เป็นกระเป๋า backpack
ก็ search Thule ก็ได้แล้วก็ลองดูกระเป๋าที่ชอบมันก็มีหลายใบเหมือนกัน
อ่า อืม
backpack เขาแต่ถ้าตัวนี้เลยเนี่ยชื่อ
ใช่
Thule Aspect DSLR Backpack นะก็ search Thule Aspect ก็ได้
อืมอืม
ASPECT
อืม
นะถ้าสนใจจะสอบถามรายละเอียดหรืออยากรู้ว่ามีของไหมอยากเข้ามาที่ร้านเช็คดูว่า
อืม
test เอาของมา test เนี่ยติดต่อได้ยังไงบ้าง
ก็เข้ามาที่ Message Facebook ของเพจ I Love to Go ก็ได้ หรือว่าจะเข้ามาสอบถามในที่ LINE ก็ได้ @ilovetogo ต้องมีแอดด้วย
โอเค แล้วก็ตอนนี้เราเพิ่มช่องทางการชำระเงินนะก็เพิ่มความสะดวกให้ทุกคนมากยิ่งขึ้น
ใช่
สามารถชำระด้วยบัตรเครดิตได้ แต่ว่าต้องผ่านทางช่องทาง Facebook Message ของทาง I Love to Go นะ แล้วเวลาจ่ายเนี่ยก็จะจ่ายตรงผ่านระบบของทาง Facebook เลย จะไม่มีการไป่โอนเงินให้ใครแล้วมาอ้างว่าผ่านทางนี้ได้อะไรเงี้ยนะ
ใช ใช่
ก็คือจะเป็นการโอนผ่านระบบของทาง Facebook เขาเข้ามาถึงเราเลย แล้วระบบก็จะเช็คได้ตลอด อันนี้ก็คือตรงเนี้ยถ้าเกิดสนใจสินค้าตัวไหนลองติดต่อเข้ามาที่ทาง
อืม
Facebook Messenger แล้วก็ให้เขาส่งระบบเนี่ยเขาจะส่งไปให้ว่าชำระเงินผ่านตรงนี้ได้
อืม ใช่
โอเค ประมาณนี้สำหรับวันนี้
จบแล้ว
เจอกันใหม่ในคลิป
คลิปหน้า
โอเค ขอบคุณมากครับผม